สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ บริษัทเป็นไทยร่วมกับมหาวิทยาลัย เปิดตัว Teen Serum และเปิดตัว CEO แบรนด์บอสวาโยเซรั่มลดฝ้ากระจุดด่างดำ โดย Teen Serum เป็นเซรั่มลดฝ้ากระจุดด่างดำลดสิวเพื่อผิวกระจ่างใส ซึ่งบริหารงานโดย ทีมผู้บริหารมืออาชีพ ควงแขนบอสวาโย คุณอโยสยาวัดเพชรพ่อค้าออนไลน์ที่มาเปิดตัวธุรกิจ Teen Serum พร้อมแนะนำการทำการตลาดออนไลน์จากประสบการณ์ตรง จะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วายโยนะครับอโยสยาวัดเพชรนะครับ ซี อี โอ แบรนด์ครับ
สวัสดีค่ะ รัชดาพร อิสดาบุญญากุลนะคะ เป็นประธานกรรมการบริหารโรงงาน เค เอ็น Innovation
รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิชค่ะ คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วก็เป็นคณาจารย์ที่สอนด้านการตลาดด้วยค่ะ
เปิดตัวแบรนด์เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่าน้องๆนักศึกษาให้ความสนใจอย่างมาก แล้วก็มันจะเป็นการต่อยอดในเรื่องของการสาขาวิชานะครับแล้วก็เป็นวิชาชีพ หลังจากที่เขาได้เรียนตามหลักสูตรออกไปแล้วนะครับมันเป็นเหมือนวัคซีนเข็มแรกที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้ฉีดแล้วพอลาก้าวออกไปจากรั้วมหาลัยเขาไปทำประกอบอาชีพได้เองแล้วก็ได้จริง
นักศึกษาเราเป็นนักศึกษาสาขาทางด้านการตลาดนะคะ ชั้นปีที่สามค่ะ นักศึกษาเรียนมาแล้วนะคะ ปีนี้เข้าปีที่สามก็อยากให้นักศึกษามานะคะเรียนรู้กับการทำธุรกิจจริง แล้วก็การทำทั้งการตลาดออนไลน์ออฟไลน์ แล้วก็มีการเกี่ยวข้องนะคะมาดูประสบการณ์ในเรื่องของการผลิตสินค้า การจำหน่ายสินค้า แล้วก็การเปิดตัวสินค้า ซึ่งเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียน แล้วก็จะเป็นทักษะที่จะทำให้นักศึกษานั้นมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นค่ะ
จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าเป็นโรงงานที่เราเราเราดูกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีมาตรฐานนะครับเราพอเรามาพูดคุยกับคณะผู้บริหารพูดถึง product พูดถึงสินค้าแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เข้าเคมีเข้ากันนะครับก็เลยมาผลิตที่นี่แล้วก็จัดเป็นหลักสูตรกับของทางมหาลัยด้วยครับ
ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะอ่าทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ ซี อี โอ Brand ที่ให้ความไว้วางใจให้ทาง เค เอ็น Innovation ผลิตสินค้าออกมานะคะ อยากให้มั่นใจว่าสินค้าของ เค เอ็น Innovation คือใช้แล้วเห็นผลนะคะ ตอบโจทย์กับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องสิว เรื่องฝ้ากระแน่นอนนะคะ ค่ะ
เริ่มต้นของแบรนด์นะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเรามองเห็นในเรื่องของโอกาสของการทำเขาเรียกว่าการเรียนการสอนบวกกับโอกาสในเรื่องของการประกอบอาชีพของกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับจึงเกิดมาเป็นสาขาวิชาแล้วก็เอาสินค้าตัวนี้เข้าไปผนวกกับหลักสูตรนะครับเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ปฏิบัติจริงเกิดเป็นผลลัพธ์ที่แท้จริงใช่ครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องๆนักศึกษามีส่วนร่วมค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของการตั้งชื่อแบรนด์เองทั้งในเรื่องของอ่า product ด้วยนะครับในเรื่องของการออกแบบต่างๆส่วนสารสกัดด้วยนะครับตรงนี้เรามีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนการระดมความคิดนะครับช่วยช่วยเขาเรียกว่าช่วยซึ่งกันและกันจุดเด่นของเรานะครับคือในเรื่องของสารสกัดที่ยังไม่มีในท้องตลาดนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าใบมิ้นป่าตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเวลาที่ใช้ไปสำหรับคนที่เป็นสิวนะครับคือสิวเนี่ยมันจะยุบ ตั้งแต่สามวันแรกที่เห็นผลนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้จากที่ผู้ที่ใช้จริงนะครับมันเกิดเป็นรีวิวที่แท้จริงแล้วก็ แบบปากอ่าบอกปากต่อปากครับจริงๆแล้วถามว่าการตลาดตรงนี้เนี่ยเราไม่กลัวเลยต่อให้มันจะเป็นตลาดที่แดงก็ตามนะครับเพราะว่าเรามีจุดเด่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ายังไงอะ มีเรารู้ pain point ของเราว่าเราต้องแก้ตรงจุดจุดไหนมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้กังวลตรงนี้แต่เพียงแค่ว่าเหลือจากหลังจากเนี้ยเราจะทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมเท่านั้นเองบอกเลยว่าแซ่บสุดในสามโลกนะครับในเรื่องของการตลาดไม่ต้องกังวลเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออฟไลน์ออนไลน์นะครับ influ เองหรือในเรื่องของสื่อต่างๆนะครับเราจัดเต็มให้กับตัวแทนแล้วก็น้องๆเนี่ยจะได้เรียนรู้ทั้งระบบอย่างแน่นอนในเรื่องของออนไลน์ครับจริงแล้วเนี่ยเราต้องอ่าเราเป็นเหมือนผู้นำนะครับเราเป็นผู้นำที่ต้องการทำให้เขาเรียกว่าไม่หวังผลประโยชน์แต่ฝ่ายเดียวนะครับแต่เราต้องการมอบนะครับโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆให้กับน้องๆนักศึกษาเพื่อที่ไปต่อยอดทางในเรื่องของวิชาการความรู้แล้วก็ในเรื่องของรายได้แล้วก็โอกาสที่เขาจะได้รับหลังจากนี้โปรโมชั่นเปิดตัวณตอนนี้นะครับก็บอกกันเลยว่าเราราคาปกติเนี่ยขวดนึงเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับเราจะโปรโมชั่นอยู่ในราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นและโปรโมชั่นนะครับขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะบอกกันทางสื่อทางเพจเนาะแล้วก็แพลตฟอร์มของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพจ Facebook นะครับแล้วก็ ทางไลน์แอดของเราได้เลยนะครับ แอท ทีนเซรั่มครับผมเอาจริงๆนะอยากให้เปิดใจจริงๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเลือกกว่าที่จะมาเป็นแบรนด์ทีนได้เราไม่ได้เพียงแค่ว่าเราเป็นโรงงานนะครับหรือเราเป็นผู้บริหารแต่วันนี้เรามีส่วนร่วมกับทั้งเขาเรียกว่าทั้งระบบนักเรียนนักศึกษาคณาจารย์นะครับเราช่วยกันออกแบบเราระดมความคิดจนเกิดมาเป็นแบรนด์ทีนเพราะฉะนั้นทีนเกิดจากการทำงานร่วมกันแล้วก็เขาเรียกว่ามันทำให้เห็นผลจริงๆนะครับในเรื่องของการใช้งาน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ